ป้ายกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการเกษตร 555 ปลดหนี้ชี้ช่องรวยก็พาท่านผู้ชมมาพบกับคุณป้า คุณป้าแนะนำตัวเลยค่ะ
ป้าแนะนำชื่ออะไร
ใช่ค่ะ
เออ ป้าก็ชื่อฉลอง
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เขาเจ็ดลูก
ตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอ
ตำบลเขาเจ็ดลูก อำเภอทับค้อ
ทับคอ จังหวัดพิจิตร
จังหวัดพิจิตร
ค่ะ ป้ารู้จักอีเขียวนาโนนี่ได้ยังไงคะ
รู้หลานชายเอามาฉีดให้
ค่ะ เอามาทดลองฉีดกับแปลงผัก
เอามาทดลองฉีดกับแปลงผักนี่มันงามก็เลย ใช้ว่าจะไปซื้ออยู่นี่ยังไม่ได้ไปซื้อ
ค่ะ อันนี้ฉีดมากี่วันแล้วคะป้า
3 วัน
3 วันได้ขนาดนี้เลย
จ้ะ
ปกตินี่เคยปลูกมามันไม่ได้แบบนี้ใช่ไหมคะ
มันไม่ได้แบบนี้แล้ว
ค่ะ ก็ สนใจก็จะแนะนำบอกต่อเพื่อนบ้านให้ใช้ดูนะคะ
บอกต่อเพื่อนบ้านใช้กัน
ค่ะ
มันก็ได้ผลดี
ค่ะ ประทับใจนะคะ
บวบก็งามไว ก็ฉีดนาโนเนาะ
ค่ะ
เนี่ยมันลืมชื่อ
<laughs> อีเขียวซุปเปอร์กรีนนาโนค่ะป้า
เลย
ค่ะ วันนี้ขอบคุณป้ามากนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า